คนนี้ยอมคนนี้ก็ยอมสมมุติว่าจับก็ได้อะไร
อืม
หนูไม่มีความรัก
หนูไม่มีความรักไม่หมายถึงว่า ในสายตาของพี่ทีเนี่ยผู้หญิงทุกคนเนี่ย ต้องยอมเขาหมดเลยเพราะเขาเป็นคนรวยเขาเป็นลูก คนรวยเนี่ยแต่ปรากฏว่ามาเจอยายผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมเราก็เลยติดใจ
อืม
ต้องการเอาชนะอะจริงๆแล้วอะ
ของซอนก็มีความรักลูกแต่เป็นความรักของตัวเองรักตัวเองมาก
เรารักตัวเองทุกคนในเรื่องนี้มีความรักหมดแต่
อืม
น้องสอนรักตัวเอง
มากอืม
เราต้องการไปสู่เป้าหมายนั้นเราก็เลยไม่ได้สนใจพวกผู้ชาย
เราก็แบบไม่ต้องการที่จะแบบให้เขาสมหวังนี่ใช่ไหมคะครู
ถูกแต่เราต้องสมหวัง
อืม
ต่อไป
แอน
พี่แอน
หนูเหมือน เราก็ ในความที่บอกว่าเป็นดาวดวงใหม่นี่แสดงว่าเราก็ต้อง คือมีความเด่นเท่าๆกับ อะไรนะ
เท่ากับใคร
เท่าๆกับนักร้องหญิงประจำบาร์หัวใจค่ะ
อือฮึ
คือจริง
ครูอยากเห็นบทบาทหนึ่งของแอนนะในการใส่
ดูก็
character ตรงนี้คือความเชื่อมั่นในตัวเอง
ใช่ค่ะต้องมีความเชื่อมั่นมาก
เฮ้ย เรามาจากต่างประเทศอะฝรั่งเศส
ๆเขาไป import มาใช่
เป็นนักร้องดังอ่ะ
ไปฝรั่งเศสนะคะ
เป็นนักร้องดังมาจากต่าง
จริง
อืม
ประเทศ
เขามาจากต่างประเทศเขาไม่ใช่นักร้อง
อืม
local เป็นนักร้องต่างประเทศสมมุติ ความเชื่อมั่นอยากเห็นในการเปิดตัว
จริต
จริตของความเชื่อมั่น
คือจริตของคนที่เป็นคนจีนอย่างเงี้ยแล้วก็ไปอยู่เมืองนอกแล้วก็กลับมาอีก
ตอนที่แอนกับ ซานีคุยกันก็ไม่ได้เป็นแอนกับซานีในบ้านคุยกันนะเมื่อกี้นี้ตอนอ่าน
เรา อืม ใช่
first reading
เนี่ยค่ะตรงนี้หนูยังงงงงงน้ำเสียงอยู่ค่ะ
ใช่
นั่นไงมันต้องเกิดมาจาก
เพราะว่า
ต้องเปลี่ยนน้ำเสียงไม่ใช่น้ำเสียงแอนเสียงเนี้ย
character อืม
มันอาจจะต้องเพิ่มความเชื่อมั่นขึ้นอีก มี
ถ้าผู้หญิง
มันต้องมีความแอบแอบเขาเรียกอะไรมั่นใจมาก
มากมาก
เกือบเกือบร้ายนะคะครู
มันก็ไม่ใช่คนร้าย
ไม่ร้าย คือเป็นคนเปรี้ยวมั่นใจอ่ะผู้หญิงที่เปรี้ยวมั่นใจเวลาที่แบบจะพูดกับคนสักคนหนึ่งอ่ะเขาไม่ร้ายหรอก
เปรี้ยว
แต่เปรี้ยวมั่นใจ
ค่ะ แต่ชัดเจน
ชัด
เออ
เออ
รู้สึกอะไรก็พูด
โรคชัดเจน
รู้สึกอะไรก็พูดจะบอกรักคนนี้ก็ไม่ชอบคนนี้ก็
อืม
แทบจะปฏิเสธอ่ะ
อืม
ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบ
ใช่
แล้วก็เลยถึงมาเคลียร์กับสามีว่าเฮ้ย
ใช่ปะ
ถึงมาเคลียร์เป็นคนเป็นฝ่ายที่มาขอเคลียร์ ในบท
นิสัยฝรั่งอ่ะ
นิสัยฝรั่ง
เป็นพวกนิสัยฝรั่ง
อะไรแบบนี้มากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ใช่แบบสามีว่าไงไม่ใช่
บุคลิกต้องแบบ
อืม
เพราะฉะนั้น body ที่มันใช้มันก็จะแบบ up ขึ้นมา
การจริตในการแบบ ถามหรืออะไรเงี้ย อยู่ชื่ออะไรจ๊ะอะไรเงี้ย
อื
เออ
ถ้าพวกตัว
ม
ก็ต้องมี
เองคิดแต่ละคนคิดว่าตัวเองเป็นสัตว์ ในเรื่องตัวเองจะเป็นอะไรบ้าง
หนูเป็น
พี่แอนเป็นอะไร
นกยูงค่ะ
อืม
เดินให้เดินแบบนี้ ซานี้คิดว่าตัวเองเป็นตัวอะไร บางที animal เนี่ยเอามาใช้ในละครเยอะนะคะ การสร้าง character จาก animal นี่เป็นนกนี่เป็นตัวอะไร
เสือ
ไปตลอดเลยแบบ move move เร็ว
ลิง
หรือหมาจิ้งจอก
ลิงก็ใช้ได้
เออ
แต่ลิงมันจะไม่มีความโหดอะค่ะ
ใช่ มันต้องผสม
เราผสมได้ไง เป็นสัตว์ตัวนี้เราชอบเอาตัวนี้มา
ที่ ช่างอยากรู้อยากเห็น แต่ก็มีความอิจฉาอยู่ด้วยในใจ
มีค่ะสัตว์
หมี
แมงสาบ
มาไง
เคยคุยกับมันใช่ไหม
ป่าสมมติว่า
พี่แม็กเป็นอะไร
สุนัขครับ
ซื่อสัตย์ใช่ไหมเขาคิดถึงความซื่อสัตย์
พันธุ์ Golden Retriever ด้วย
พูดกันเลย
เพราะว่ารู้สึกแบบ
พิธีคิดถึงสัตว์อะไร
น่าจะมีส่วนของสิงโตด้วย
เหยอะใช่ไหม
สิงโต
ใช่เบ่งใหญ่
กับ
เออเอา
ก็ได้สิงโตก็ได้
ดี
ครับ
ชานี้อ่ะชานี้ยังไม่บอกกูเลยนึกถึง
เป็นนกเงือกค่ะเป็นนกยูง
กระสู้
เป็นอะไรแบบพญาพญานะแบบ
มันนิ่ง
พญานาคนะพี่ซันนี่ลองหาลอง
ตัวอะไรหรอที่เวลาเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า มันนิ่งแต่มันมีพลัง
งู
น่าก็น่าจะเป็นงูไม่แต่
แต่มันไม่ได้ร้าย
ไม่ได้ร้าย
ใช่
นิ่งแล้วดูมีพลังเห็นแล้วจะรู้สึก มันเป็นตัวแทนอะ
ม้า
อืม
ม้า
มาก็สุด
แต่ม้าแบบม้าสีขาวอ่ะ
มีสีเลย
เขาเรียกอะไรอะ
มันก็คือม้ามันมีม้าพันธุ์
เออยูนิคอร์น
แต่
แยก
เปกัสซัส
ที่อยู่ในโลกของความ
พวกนี้พูดอย่างเดียวเนี่ย ไม่ใช่พูดอย่างเดียวนะ เวลาที่แสดงบนเวทีเอาไปใช้ได้นะคะลองใส่ตัวสัตว์เข้าไปในตัวเราเนี่ย มันช่วยจริงๆ ช่วย power ในการแสดง แล้วคุณรู้จะเป็นตัวอะไรคะ
อ๋อก็คงจะเป็นกระต่าย
เกรดใจ
ของแพนด้านะคะ
โอเคเราจบเรื่องของ first reading แล้ว กระบวนการที่สองของการเป็นนักแสดงละครเวทีก็คือ เราจะแยกกันซ้อม เราเรียกว่า unit rehearsal คือการเคยเห็นน้ำแข็ง unit ไหมมันเป็นหน่วยหน่วย ไม่ได้มาติดกัน คือ unit เสร็จปุ๊บเดี๋ยวทำมาเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ก็คือจิ๊กซอว์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปอยู่ห้องนู้นหนึ่งกลุ่ม มาอยู่ห้องนี้หนึ่งกลุ่ม แล้วเดี๋ยวตอนท้ายเราจะมารวมกัน เพื่ออะไร unit rehearsal ก็เพื่อทำให้คุณครูสามารถเคี่ยวเด็กๆ ในเรื่องของ acting ได้เพิ่มมากขึ้น การซ้อมรวมช่วยอะไร ช่วยให้ผู้กำกับเห็นภาพ แต่รายละเอียดยังไม่ได้ แต่การซ้อมแบบ unit จะช่วยให้เราเคี่ยวว่าเฮ้ยคนนี้อ่อนอะไรยังไงนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราแยกเลย
ค่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
คนแรกก็คือเป็น ทีซานิอุนจาซอนอยู่ห้องนี้ค่ะ
แอน
แอนแม็กไปห้องนู้นกับครูเฟีย
ทำ
อืม